สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้เราจะพามาตั้งมาเครื่องยนต์ yamaha fino 125 นะครับผมคันนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนเสื้อสูบใหม่แล้วนะครับ เหลือแต่ตั้งมาครับ Fino 125 คันนี้นะครับ คันนี้ก็น้ำมันเครื่องแห้งนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งนะครับผม ก่อนอื่นเราก็ต้องไปที่ไอ้เจ้าแม่เหล็กนะครับผม มาดูขีดตัวนี้นะครับ จะมีขีดอยู่นะครับผม จะมีขีด ยาวๆนะครับผม ให้มันตรงกับไอ้เจ้าสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับ ครับผมเราก็มาคล้องโซ่ราวลิ้นนะครับ ใส่กับจาน ราวลิ้นนะครับ ครับเราจะสังเกตตุ่มตัวนี้นะครับผม ขีดมาร์กนะครับผม ก็ให้มันอยู่ ตรงกับ ขีดตัวนี้นะครับ
ตัวนั้นเขาบ่
ตัวที่เขาปากเป็นร่องไว้นะครับผม
ที่แม่นเขาตัวนี้ตัวนึง เขาถามฝากมาหากูนะ ตัวนี้คือตัวนี้มันใส่บ่อพัก ใส่บ่อพักว่า โป่งเขาบ้านเขาต้องขอลอย
ครับตรงแล้วเราก็ขันน็อตเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับขีดมันนะครับ ให้มันตรงกับมาร์กด้านในนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ ขันน็อตให้แน่นนะครับ เราใช้มือจับจานไฟไว้นะครับผมแล้วก็กด ให้แน่น คราวนี้เราก็มา ใส่เจ้าตัวกดโซ่นะครับ ก็ขันพอตึงๆมือนะครับเพราะ ด้านในเป็นอลูมิเนียมนะครับ เราก็ปล่อยสปริงครับคราวนี้ให้โซ่มันตึงนะครับ ครับโซ่ก็จะตึงเองนะครับผม ก็ใส่ลูกยางอุดไอ้เจ้า ตัวดันโซ่นะครับ กันน้ำมันซึมและออกอากาศออกนะครับ แล้วเราก็มาตั้ง แคมกระเดื่องนะครับคราวนี้ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม วิธีตั้งมาร์ค ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม